สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ทุกคนคะทุกคนคะวันนี้ออนก็จะมีเรื่องราวที่จะมานำเสนอเนาะ กะจะมีเนาะคนไทยช่างอีกแล้วเนาะทุกคนช่างประจำ ประจำโรงงานนี่แหละเนาะทุกคนประจำโรงงานนี่แหละเวลาเพิ่นเฮ็ดหันเฮ็ดนี้เวลา แฟนออนว่างก็ได้ซอยหันซอยนี้เพิ่นเนาะแล้วนะทุกคนเพิ่นก็ได้ซื้อขนมอันนี้ให้จ้าทุกคนโอ้โหกล่องมันน่ารักมากๆเลยทุกคนเด้อ ถามว่าออนสิกินบ่นะออนเคยกินแล้วเนาะออนเคยกินแล้วแล้วแฟนก็บอกว่าเฮ้ยได้มาแล้วแบบ อยากให้คนที่บ้านได้กินหั้นนะแบบว่าว่าจั่งใดอะแบบว่า แบบ พวกอ้อนนะพวกแฟนอ้อนอยู่เนี่ยได้กินตลอดอยู่แล้วเพราะว่าซื้ออย่างบางครั้งซื้อถุงละยี่สิบบาทอิหยังประมาณซื้อกินอยู่แล้วแต่ว่าคนอยู่บ้านนะเขาบ่ค่อยได้ซื้อขนมกินเพราะเนื่องจากว่าบ่ค่อยได้มีเงินที่จะซื้อขนมกิน แล้วแฟนอ้อนก็เลยบอกอุ้ยฝากเมื่อบ้านเมื่อให้หลานๆที่บ้านดีกว่าเนาะเพราะว่าหลานๆหลายก็คือสิได้แบ่งกันผู้ละก่อนสองก่อนนี่แหละทุกคนเนาะความห่วงใยเนาะความห่วงใยของลูกๆที่อยู่ทางฝั่งไทยอยากให้ พ่อแม่อยากให้ครอบครัวลูกหลานทางบ้านได้กินเนาะถามว่าเพิ่นได้กินบ่เพิ่นก็ได้กินแต่อาจจะมีอีกแบบหนึ่งเนาะเพราะว่าขนมแบบเนี้ยมันก็อาจจะเป็นปี๊บมันก็จะมีแต่ว่า น้อยนักเนาะน้อยนักคนที่บ้านจะซื้อให้ลูกให้หยังกินเพราะเนื่องจากว่าบ่ได้มีเงินอิหยังมากมายขนาดนั้นถึงจะมี แน่แต่เพิ่นก็เอาไปซื้อ มักพริกแป้งนัวเกลือจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าหั้นค่าดีเนาะแบบ ของใช้ในครัวเรือนน่ะนะทุกคนบ่สามารถที่จะซื้อขนมให้ลูกให้เต้าได้กินเนาะแล้วพวกเราก็ได้ฟรีพร้อมเนาะทุกคนออนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเนาะขอบคุณคนไทยขอบคุณช่างที่แบบเพิ่นใจดีเพิ่นแจกเนาะแล้วอันนี้ก็ซื้อเองนะทุกคนกล่องละร้อยเนาะแต่ซื้อเองเพราะว่าจะมี รถแบบอันนั้น คนเพิ่นมาขายนะอันนี้ก็ซื้อเองอันนี้ก็อันนี้ ช่างซื้อให้ก็ได้สองอันแล้วจ้ะทุกคนถามว่าแบบฝากเมื่อนำ ฝากฝากเมื่อนำเขาเนาะบ่ได้ฝากเองนะแบบฝากน้อยเดียวเองดอกประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> ถามว่าเป็นหยังคือบ่ฝากเป็นปิดเป็นปี๊บเป็นนั่นน่ะขนมปี๊บขนมน่ะ บ่ได้ฝากมันมันใหญ่โพดเนาะแล้วอีกอย่างกล่องนี้ก็อาจจะได้เอาไปใส่งานได้พร้อมเนาะทุกคนไป เดี๋ยวออนจะพาไปฝากก่อนเนาะทุกคนแล้วก็จะมียานำ ยานำสามแพงเพราะว่างวดที่แล้วยาแบบ งวดที่แล้วอะบ่ได้ฝากเนาะบ่ได้ฝากให้เพิ่นน่ะนะงวดนี้ก็เลยจะฝากยัน ขนมปังอบกรอบสับปะรดกะทิอันนี้เนาะแต่เพิ่นก็กินบ่ได้ดอกแม่เพราะว่าเพิ่นเป็นเบาหวานเนาะทุกคน อันนี้เพิ่นก็กินบ่ได้อาจจะพอเนาะเพิ่นจะได้เพิ่นน่ะกินแต่ว่าเพิ่นสิกินกับข้าวนะทุกคนเพราะปู่อ่อนน่ะ มักคือหยังกินกับข้าวขนมนิดๆหน่อยๆนี่เอามากินกับข้าวเหนียวแล้วอะ เดี๋ยวก็หลานๆอยู่ในบ้านกันหลายเนาะส่ำนี้ก็บ่คู่กันดอกแต่อาจจะได้ผู้ละอันสองอันนั่นแหละดีกว่าบ่ได้กินเนาะทุกคนไปไปฝากกันดีกว่าไปฝากนำเขาเดี๋ยวสิบ่ทันมัวแต่เว้า นี่ฮ้อนๆเนาะทุกคนไปไปฝากของนำเขาก่อน แล้วก็จะมียาสามแผงเนาะอย่างนี้ยาให้แม่ ยาเบาหวาน อืม บ่ได้หากินกินข้าวซะ ไปฝากของก่อน ยากับขนม สอง สองอัน ก็ฝากเรียบร้อยแล้วจ้าเมื่อคุณย่าที่ลืมทายเนาะเพิ่นกินข้าวนะทุกคน
ใช่ เสื้อผ้าลูกสาว
ของเจ้าเอานี่แหละแล้วเรียบร้อยแล้ว
งานแล้ว ใส่ใส่เอ็มนะใส่
อ่านว่าอะไรวะ
เยอะมากครับ อ่านมั้ง
ท่าเมืองเก่า
เออเก่า
ท่าเมืองเก่า
ต้อง
ส่งอีกแล้วส่งอีกแล้ว
เออ
ก็เท้าสวย อืมลายแหง แน่นปึกๆเลย เด้ผีทางผี นี่เด้ อืมเรียบร้อยแล้ว ส่งอีกแล้วจ้า โอ้ แรงเยอะเสียเหลือเกิน ส่งกลับบ้านแล้วจ้า อะเด้อปู่ทางแถวนี่ก็พากันเตะตะกร้อ เตะเบิดกลุ่มเลยบ่นี่ โอ้ สายงานของเขาเนาะไปหาเอา เด้มีอยู่
สารวัน เก่านะ
สอบเท่าได้เลยนี่
บางหัวครัว
รวมห้าร้อยบ่สอบนี่ อืม
ได้ล่ะ
โถ
หัวหน้าใหญ่มันไม่ใช่ล่ะ
หายแล้วเป็นเป็ดละ
ทีมงาน
เนี่ย
ไอ้ว่าเพี้ยน
จักบาท
ว่าเพี้ยนแม่ เอาเอาไปใส่เป็นทอด
เท่าใดแล้วเนี่ยพี่อันชม
โอ้แล้วก็ทันทำละ
บ่
เออทำ
เคยส่งนะแปดร้อยค่อยเคยส่ง
แล้วไม่ใจล่ะ
จักจักเราไปใส่ โอ้ไปหาหับคองนะ อันนี้คือส่งบ้านได้ทุกคน อันนี้บ่แม่นว่าสิส่งอยู่โอ้โห บ่แม่นว่าสิส่งเมื่อต่างจังหวัดแต่อันนี้คือส่งเมื่อสปปลาวเลยจ้าบ่ต้องห่วงถ้ามีของหลาย ที่เพิ่นได้นี่ก็คือจาก แบบว่าสร้างไงเพิ่นเอาของให้ลูกหั้นนะทุกคนสร้างไงเพิ่นเอาของให้ลูก เพิ่นเอาของเพราะว่า เพิ่นเห็นว่ามีลูกน้อยหั้นนะก็เลยเอาให้เนาะเอาให้บักหลายมันทุกคนเอ้ยอ้อนกระทายบ่ทันซ้ำเอาให้แบบเต็มเลยอะแบบประมาณลังหนึ่งเสื้อผ้าเฉพาะเสื้อผ้าเด็กน้อย แล้วก็รองเท้าแล้วก็พวกหมวกพวกเสื้อแบบเบบีประมาณ สี่ห้าเดือนนะทุกคนเพิ่นค้นค้นค้นให้เบิดเพิ่นว่าเอาไว้ก็บ่ได้ใส่เพิ่นก็เลยบริจาคนะทุกคนให้บริจาคเพราะว่าสร้างไงเพิ่นจะนานๆที่เพิ่นจะเข้ามาในโรงงานเพิ่นแบบสนิทกันหั้นนะก็เลยได้เอามาให้ พี่พี่ชายของแฟนเนาะก็เลยส่งให้ลูกอยู่ทางลาว เนาะพวกเฮาทั้งฝากของอ่อนส่วนส่วนอ่อนกับแฟนอ่อนกับขนมและก็ส่วน ลูกเนาะ ส่วนพี่ชายของแฟนน่ะก็ฝากของที่แบบคนไทยเพิ่นเอาให้เต็มกระสอบแบบ ใหญ่มาเนาะทุกคนเนาะของตัวเองก็บ่หลายดอกส่วนมากของเขาให้ของเขามาให้ว่าเออให้ลูกทางบ้านใส่บ่ได้ก็ค่อยๆแบ่งปันนี่แหละเนาะทุกคนความแบ่งปันของคนไทยให้คนลาวเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่น ทั้งเอ็นดูผู้เฮาทั้งแบบ ทั้งให้ของทั้งของกินของใช้ได้หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเนาะที่แบบแบ่งปันพวกเฮาเฮาพวกเฮาก็ถ้าเอาไปอยู่บ้านก็จะได้แบ่งปันเช่นกันเนาะแบ่งปันคนอื่นเนาะเพราะว่าถ้าตัวใดที่ใช้บ่ได้ก็แบ่งปันคนอื่นไปเรื่อยๆค่ะนะเพราะว่ามีแต่ให้หั้นนะจ้ะคนก็ได้บุญนำกัน โอเคเนาะจากคลิปนี้อ้อนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้า เจอพ้อกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย